ร่างกายก็ขับพิษได้เองทำไมต้องดีท็อกซ์ด้วย กิ่งขออธิบายเป็น สอง ส่วนแบบนี้นะคะ หนึ่งค่ะ ในเรื่องของสารพิษที่เรารับในแต่ละวัน อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะเราเนี่ยรับมลภาวะแล้วก็สารพิษในปริมาณที่มากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับคนในยุคอดีตอย่างรุ่นปู่ย่าตายายของเราค่ะประเด็นที่สองค่ะเมื่อเราอายุสูงขึ้นความสามารถในการที่จะกำจัดสารพิษไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเซลล์ตับต่างๆเนี่ยค่ะประสิทธิภาพในการกำจัดสารพิษเนี่ยลดลงและอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือการรับประทานอาหารของผู้คนค่ะในปัจจุบันค่ะเรียกได้ง่ายว่าการรับประทานอาหารที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการขับสารพิษออกจากร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วงานวิจัยพบว่าคนเนี่ยได้รับอย่างที่ไม่เพียงพอค่ะกับการที่จะไปส่งเสริมกระบวนการการขับสารพิษได้เองตามธรรมชาติจึงเป็นสาเหตุให้เราเนี่ยจะต้องสรรหาพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือตัวช่วยอื่นๆเพื่อช่วยส่งเสริมในเรื่องของการทำดีท็อกซ์หรือว่าขับสารพิษออกจากร่างกายขอยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆค่ะก็คือเรื่องของการใช้กลุ่มของไฟเบอร์เพื่อช่วยในเรื่องของการลดสารพิษหรือว่าช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะลำไส้ปรับสมดุลลำไส้อย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยส่วนที่เป็นสารพิษหรือว่าส่วนที่ไม่ดีเนี่ยร่างกายก็จะขับออกทางอุจจาระแต่เมื่อใดก็ตามที่สมมติว่าของเสียเนี่ยมันมีจำนวนมากและเราเนี่ยก็ไม่ได้ทานผักผลไม้ไม่ได้ทานไฟเบอร์ที่มากเพียงพอในแต่ละวันซึ่งตามงานวิจัยเนี่ยบอกเลยว่าเราควรจะต้องทานไฟเบอร์ให้ได้อย่างน้อยหนึ่งวันเนี่ยยี่สิบห้ากรัมแต่กลับพบว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทานผักผลไม้ต่อวันเนี่ยไม่ถึงค่ะดังนั้นจึงเป็นสาเหตุให้สารพิษเนี่ยค่ะที่ปนเปื้อนไม่ว่าจะกับอาหารและอากาศมันยังคงตกค้างอยู่ภายในร่างกายจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดความเจ็บป่วยต่างๆและนี่ค่ะย้อนกลับมาที่คำถามค่ะว่าระบบการดีท็อกซ์ตามธรรมชาติของร่างกายมีอยู่ค่ะแต่เพียงแค่วันนี้เนี่ยในร่างกายของเราเนี่ยมักที่จะไม่เพียงพอในการตอบโจทย์นะคะหรือการต่อสู้กับสารพิษต่างๆที่มันเข้ามาในแต่ละวันค่ะ